ยน
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิววิธีการปอกทุเรียนค่ะ
อันนะ
นะคะ ตึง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  ปอกได้ไหม
อืมได้
สุกจริงเหรอ
สุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนก็ได้
หนูว่าลูกนั้นสุกมากกว่า
ลูกเนี้ยสุกแล้ว
เก็บให้มากับกงด้วยเนาะ
เดี๋ยวปอกเป็นภูเป็นภูไปให้
ไปจะไปซื้อกล้องเหรอ ซื้อกล้องมาแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อไปให้หนูไปเช็คดูก่อน
ไปเช็คอะไรล่ะมันเปิดไม่ได้มันไม่มีกล้อง ดูนะคะดูนะคะดูนะคะ
โอ้ยสุกเกินแล้ว
ไม่ยอมปอกกันสักทีเห็นไหมสุกเกินแล้ว หนูว่าหนูเมาอ่ะ ซื้อผักแล้วเหรอ ซื้อผักแล้วใช่ไหม
ยัง ส่งผักเสร็จ
กลิ่นนี่มันช่างหอมหวน ที่จะมาปอกยากแท้
สุกเกินแล้วเนี่ย
เอ๊ะปอก มันสุกเกินไปแล้ว ใช่ หนูบอกให้ปอกตั้งแต่วันนั้นนะไม่ปอก ปอกยากเนาะ มันจะเละเหรอ
ก็ต้องปอกให้มันตรงรอยมันนะลูก
นี่กระปอกยากมากเลย ซูมเข้าไป ดูเพิ่มแสงนิดนึงนะคะ กล้องสวยมากเลยนะ
อืม
ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวทุเรียน
อืม
ว้าวว้าว อืมหอม
อืม
อืม ป้ามัน โคตรจะชัดเลย
อืม
อืม กินอันไหนก่อนดีนะครับ อุ๊ยป้าระวังโดน
มีดไม่คม
ระวังโดน
ไม่โดนนะ อืมเลือดเลย
เรื่องอะไรเหรอ
โดนตอนไหนวะ
โดนหนามทุเรียนบาดมั้ง
อืม
อันนี้ลูกละพันอะทำไมแพงจัง
สุกเกินไปแล้ว
ก็ไม่ยอมกินกันสักทีมานี่เดี๋ยวหนูจะประลองให้ก่อน
สวยงาม
ขอชิมก่อนได้ไหม
เอาไปให้เพชรดู
เอ๊ะ โกโก้โกโก้
มีภูใหญ่
มีปะปะปะ เออ ไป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 อะไรเจ็บขา